ของอ่ะยังไงดีครับ
โอ้ นี่ ชีเสิร์ฟแล้ว เออเออเอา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 
เฮ้ย ยังไงยังไง ยังไง
เอ๊ เป็นไงล่ะมัมหมี่ยังมีชีวิตอยู่ไหม อยากให้ผมถอดด้วย
เดี๋ยว แล้วเขาถอดขนาดนี้แล้ว <laughs> อ่ะ เหยิน เหยินไปเลยสิพวกเราเหยินไปเลยสิ อ่ะ พร้อมไหมน้องภูวินน่าจะพร้อมแล้วแหละ พร้อมไหมพวกเรา อย่าเพิ่งตุยไปก่อนนะ <laughs> อ่ะ น้องปอนเตรียมให้กำลังใจเขานะ
แน่นอนครับ
ถ้าพร้อมแล้ว
ช่วยหน่อยแล้ว
ดนตรีมา ขอบคุณครับอย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม ขอ
ไม่ได้เหรอทำไมอ่ะ
น้องปอนกับน้องภูวินขออย่างนี้ได้ไหม
ครับผม
เมื่อกี้คนเดียวมันอาจจะแบบดูน้อยไปช่วยกันได้ไหม
โอ้ คุณภูอย่าเพิ่งใส่เสื้อแล้วนะ
สักนิดนึง <laughs> อ่ะเดี๋ยวพี่ถือไมค์ให้ ช่วยกัน อีกหนึ่งรอบ เอาใจแฟนๆกันหน่อยอันนี้เป็นของขวัญให้กับแฟนๆไม่ใช่บทลงโทษแล้วเนาะคุณจะถอดได้เหรอครับ <laughs> ยังไงดีไม่ต้องถอดไม่ต้องถอดถอดคนเดียวพอ อ่ะ เราไม่เอาเราไม่บังคับจิตใจคุณทีสิ คุณทีมาในมาเท่ๆเขามาช่วยน้องภูวินอ่ะ พร้อมนะ ถ้าพร้อมแล้ว ดนตรีมา เสียงดังๆให้กับน้องปอนน้องภูวินครับ
นานๆทีนานๆที
อ่ะเดี๋ยว
ครับ
เมื่อกี้เป็นแบบมา